เอาละครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่ได้มอบรางวัลไปแล้วเรานำท่านผู้ชมมาชมการแข่งขันในรุ่น Production 150 U16 ครับหมายเลข54ครับ
ศักดิ์ชัยคงดวงดีฮะยามาฮ่า RCD สมาร์ทสปอร์ตสนองไซเคิลเรสเป็นเด็กหนุ่มสุรินทร์นะครูหนอง
ครับ อาจารย์สนองนะครับนี่ครับ
แล้ว ก็โอคงดึงดีพร้อมกับช่างแบงค์นะฮะอยู่ตรงนั้นด้วย
เขาเรียกว่าลูกอีสานขนานแท้นะ
หมายเลข 13ครับเตชินอินทภัยอีทเอ็นจีที พีทีทีลูบิแคนเรซซิ่งทีมนะครับ
แต่ชินหล่อเลยนะฮะแล้วก็สุรไทยแช่มทรัพย์ครับ
อยู่ตรงนี้ด้วย
มาที่หมายเลข
5
59ครับนพรนะ
เสือเขียนมีเดชนะฮะอีทเอ็นจีทีพีทีทีลูบิแคนเรซซิ่งทีมเช่นเดียวกันนะครับจากกรุงเทพอายุน้อยนะฮะ
คนถือร่มนี่คนปั้นสมเกียรติจันทราเลยนะครับ
คนนี้ ใครอ่ะ
นพรนะฮะ
อ๋อพรเรซซิ่งพัทยาเนาะ
ครับ
95ครับนรักศรีสุวรรณกรุงเทพน่ารักอ่ะ
ฮะ
น่ารักอ่ะอ๋อช่างแมน
ช่างแมน
เป็นช่างด้วย
แมนวัดคิด
แล้วก็หมายเลข36ครับ
36ครับนี่ฮะเอกราชพันธ์บุภานะครับชื่อเดิมนะครับ
เบอร์อะไร
29ครับมาที่หมายเลข29ครับ
ชยากรแซ่อ๋องนะฮะยามาฮ่าโบชิพาวเวอร์การ์ด ICDD สิทธิผลสมาร์ทสปอร์ตจูนบอสโปรเจกต์ FI นะฮะ NP Racing Team ภูเก็ตครับ
เมื่อกี้เห็นเดชสติ๊กเกอร์ด้วยนะครับ หมายเลข70ครับ
ส่วนหมายเลข70พีมะพัฒนาอารีนะโคจิเลสซิ่งทีมกรุงเทพนะครับ
11ครับ
สำหรับหมายเลข11นะฮะสรันวัฒน์จิราวรรณรัตน์นะฮะในคลาส14นะครับจากทีมสมาร์ทสปอร์ตสิทธิผล ICDD API SKS กิติเลสซิ่งทีมนครสวรรค์ครับ
น้องส่งจูบให้โฆษกด้วยนะฮะหมายเลข18ครับ
พัชระลิ่มมรุณนะน้องโนวานะครับจากปัดลุงฮะ
หมายเลข14ครับ
หมายเลข14นนททีปิ่นนินนะฮะ ICDD g a s ซี NBCS Project เอกราชกรุงเทพครับ
นี่ครับกบอ้อมน้อยครับ
แล้วก็หมายเลข
หมายเลข แวบๆครับไม่
139 เสือคิดมีเดชฮะ East NJT PTT Lubricant Racing Team นะเมื่อกี้ที่ลงท้ายด้วย6วัชรวิทย์ไม้ดัดพันนะครับ
ครับหมายเลขสุดท้ายครับหมายเลข 6ครับ
IRCDD หมายเลข6เป็นปองคุณเอี่ยมน้อยน้องมะไมาย อ๋อคนนี้เนี่ย
ครับโอ
ฮะมะไมายสมุทรปราการ
้ ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับป๋าเจ๋งกบินบุรีเจ๊หมูด้วยนะฮะว่าติดตามชมเรามาตลอดแล้วก็คุณแทนคุณลาดนอกด้วยนะฮะ
มาด้วยเหรอ
เยอะแยะมากมายเลยนะครับ
ป๋าแทน
ก็ตอนนี้ที่สนามของเรานั้นมีลมพัดเย็นๆนะฮะเรากลัว พายุฝนจะมาถึงเราหรือไม่การแข่งขันรุ่นนี้ครับ10 รอบสนาม25 กิโลเมตรครับ
ครับและแน่นอนสุดนะครับ คิดถึงกีฬาคิดถึงกกทฮะการกีฬาแห่งประเทศไทย SAT ครับกองทุนมุ่งมั่นพัฒนากีฬาสร้างสรรค์สังคม NSDF ครับกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ FMSCT ครับสมาพันธ์กีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทย MSAT สมาคมกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์ประเทศไทยครับ Honda ผู้นำด้านจักรยานยนต์รถจักรยานยนต์ Honda โดยบริษัทไทย Honda Manufacturing จำกัดครับอิเดมิสึผู้นำด้านน้ำมันเครื่องจากประเทศญี่ปุ่นนะน้ำมันเครื่องอิเดมิสึโดยบริษัทน้ำมันอพอลโลไทยจำกัดครับรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าครับโดยบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัดผลิตภัณฑ์ยางพิลารี่ฮะโดยบริษัทคอมโมโตจำกัดครับผลิตภัณฑ์ยาง IRC โดยบริษัทอีโนเวลเบอร์ประเทศไทยจำกัดมหาชนผลิตภัณฑ์สิงห์ครับโดยบริษัทบุญรอดเทรดดิ้งจำกัดนะฮะผลิตภัณฑ์โช้คอัพแกสซี่ฮะโดยบริษัทสยามซัสเพนชั่นอินโนเวชั่นจำกัดนะครับและนะฮะติดตามข่าวสารทางเพจ FMSC Thailand Motocross and Road Racing นะครับ แล้วก็ในส่วนของ LINE ก็เข้าไปที่ @FMSCT นะครับสอบถามรายได้เรามาดูคะแนนสะสมนะครับ โดยเฉพาะในรุ่น 14 และก็ในรุ่น 16 นะครับอยู่ตรงนี้เลยนะฮะเรามาดูนะในรุ่น 14 นี่เสือเขียนมีเดช คะแนนนำนี่ห่างขาดไปแล้วแล้วก็เลยขยับไปขี่ในรุ่น 16 นะครับส่วนในรุ่น 16 ปีเนี่ยต้องบอกว่าเตชินอินทภัยก็ขาดลอยเลย 180 แต้ม เพราะว่าชาติกรแซ่อ๋องนั้นมี 136 เอง
แต่ชินอภัยนั้นก็ได้แชมป์นะครับในรุ่นไปนะฮะ แต่วันนี้ครับผลการ qualify นั้นหมายเลข 54 นะครับเด็กสุรินทร์นะครับ ศักดิ์ชัยคงดวงดีนะครับ qualify มาเป็นอันดับที่ 1 นะครับ ไม่ธรรมดาครับเจ้าหอยเชลนะครับไม่ธรรมดา ที่ได้ข่าวว่าทางบริษัทไทยยามาฮ่านั้น
เมื่อวานก้านขาด
ครับ
แต่วันนี้ขาดอะไร
วันนี้ขาดใจฮะสู้ขาดใจครับ
ขาด วันนี้ขาดตังค์
ต้องถามช่างเดชสติ๊กเกอร์ก่อนว่าวันนี้ขาดอะไร
วันนี้ต้องเอาตังค์แล้วขาดไม่ได้แล้วต้อง
เอาตังก ลับบ้านครับกลับสุรินทร์ถ้าไม่ได้วันนี้ไม่มีค่ารถกลับบ้านฮะ
กลับสุรินทร์แล้ว เรามาดูนะครับในรุ่น 14 และ 16 ครับ 10 รอบสนามครับ
ครับ เอาละครับ
ออกแล้วครับ
ออกไปแล้ว
ออกตัวได้ดีครับออกตัวได้ดีครับ เอาแล้วครับ มารู้สึกว่าไม่กลัวเลยนะ
ศักดิ์ชัยคงดวงดีครับหลุดขึ้นมาครับหมายเลข54ครับเด็กบ้านนอกนะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับ
ตอนนี้ขาวๆนี่ฝนยังไม่ลงนะ
ไม่ลงครับไม่ลงครับ
ฝนไม่ลงนะ
เตาะกาวเลยนะครับนี่
โอ้โหเมื่อกี้บวกเลยบวกเลยอย่าเบียดเข้ามานะบวกนะ
บวกฮะ อ๋อเด็ก
แม่น้องไบร์ทนี่หลบเลยอ่ะ
ฮะก็ถือว่าเป็นเพื่อนกันนะครับเป็นเพื่อนกันการขับขี่นั้นไม่ธรรมดาเลยทีเดียวสำหรับหมายเลข54
ไม่มีเกรงกลัวเลย
ศักดิ์ชัยคงดวงดีครับหรือว่าเจ้าหอยเชลนะครับ
เฮียชิงบอกว่าแหมรักเด็กคนนี้มากเลยรักทั้งคู่เลยนะ
เตชินอินทภัยด้วยนะครับน่ารักทั้งคู่
เรามาดูนะก็
ถ้ารู้ประวัติของหอยเชลแล้วเป็นเด็กที่น่าสงสารนะฮะน่าสงสารมาก
เอางั้นเลยเหรอ
จริงๆครับ
ฮะ
ก็สู้นะฮะซ้อมนี่เขาไม่ได้ซ้อมอย่างพวกเรานะ
นี่ ใช่ไหมเขาซ้อมยังไงอ่ะ
เขาซ้อมแบบ ซ้อมในทุ่งนาครับ
เหรอ
จริงๆครับ
เขาบ้านเขามีทุ่งนาก็ซ้อมในทุ่งนาก็ถูกต้องแล้ว
ก็เห็นแล้วนะฮะว่าเขาอย่างนั้นจริงๆนะครับแล้วก็มาสนามนี่มารถไฟนะครับ
อยู่สุรินทร์จะให้ไปซ้อมบุรีรัมย์เหรอ
<laughs>
ตลกว่าเขาก็ไปซ้อมทุ่งนาถูกต้องแล้ว
เตชินอินทภัยนั้นขึ้นมาอยู่อันดับที่2นะครับดูฝีมือแล้วคู่นี้พอๆกันนะครับเรามาวัดกันที่พลังของเครื่องยนต์กันดีกว่านะครับว่าใครจะแรงกว่ากัน
เรามาดู โอ้โหน้องไบร์ทก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเตชินนินภัย
ครับ
ดูตอนนี้ก็โอ้โหน่ากลัวเหมือนกันสำหรับน้องไบร์ท
ขึ้นมา2คันเลยนะครับสำหรับทีมงาน East NJT นะครับ
เรามาดูนะ แล้วก็ตอนนี้เกมการแข่งขัน มาถึงตรงนี้ครับ บวกมาตลอด
ว่า ดูนอกกับในนะครับ
เสือเขียนมีเด่นอันดับที่3ครับนรักศรีสุวรรณอันดับที่4วัฒวิทย์ไม้ดับพันอันดับที่5สรันวัฒจิราวันอันดับที่6นะครับที่7ชัยกรแซ่อ๋องที่8เสือคิดมีเดชที่9พัชระลิมรุนที่10จิรกรสุขุมครับ
เอาละครับนี่คือ 5 6 อันดับด้วยกันนะครับอันดับที่1ยังเป็นของศักดิ์ชัยคงดีหมายเลข54นะครับอันดับ2เป็นของหมายเลข13เตชินอินอภัยนะครับ
แล้วก็ 12-13 ตุลาคมนี้หอยเชลก็จะไปแข่งที่โปรตุเกสนะ
อ๋อเอาใจช่วยครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีของหอยเชลนะครับที่บริษัทไทยยามาฮ่านั้นเห็นความสำคัญนะครับ
นี่ ยามาฮ่าบูคูเอเชียนะครับไปแข่งงานใหญ่เลย
อ๋อครับก็เป็นกำลังใจให้ครับเพราะว่าเจ้าหนูน้อยคนนี้เราเห็นมาตั้งแต่อายุ7 ขวบนะฮะมาขี่วิบาก
ก็ เป็นกำลังใจให้นะครับเป็นกำลังใจให้
ขี่ตั้งแต่ 5 ขวบเลยนะครับล้มกิ้งล้มหงายตอนนี้มาเอาดีทางเรียบครับ
อุ้ ยสุรินทร์จะไปโปรตุเกสแล้ว
ผู้จัดการใหญ่ก็คืออาตู่กับอาจอยนะฮะไปสืบเอาเองนะครับ
เราก็ช่วยนะก็ช่วยได้ก็ช่วยกันนะครับ
ครับ
น้อยไปเรื่องนะในส่วนของสถานทูตโปรตุเกสไปขอวีซ่าเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ครับ
ก็ยามาฮ่าบูคูเอเชียนะครับสำหรับหอยเชลก็เราก็เชียร์หมดแล้วครับน้องไบค์ก็หลานเหมือนกันนะครับแล้วก็ในส่วนของคนอื่นก็เหมือนกันครับบิวชยากรเสือเขียนเสือคิดนะฮะวัฒวิทย์ไม้ดัดพันธ์จิรกรสุขคุ้มซานต้าลูกหลานทั้งนั้นเอาแล้วเอาแล้ว
59 เตชินอินทภัยขึ้นไปแล้วครับ
แซงไปเรียบร้อย
ขึ้นศักดิ์ชัยคงดวงดีไปแล้วนะครับ
ขึ้นมาแล้วนะครับตอนนี้ ขึ้นมาแบบ ขึ้นมาเหมือนง่ายนะ
ง่ายฮะอยู่นอกได้ขึ้นมาลอยๆเลยนะครับ
ศักดิ์ชัยคงดวงดีเมื่อวานนี้ดวงไม่เข้าเส้นนะรถก้านพัง
ก้านขาดนะครับ
แล้วก็มาอันดับที่ 2อยู่
แต่วันนี้ก็สู้สุดใจนะครับแต่ยังไงเฮียชิงก็รักเด็กคนนี้ทั้งสองคน
ทั้งสองคนเลย
ไม่ว่าจะเป็นศักดิ์ชัยคงดวงดีหรือว่าเตชินอินทภัยนะครับ
แต่ว่าน่าน้อยใจอะไรรู้ป่ะ
น้อยใจอะไรฮะ
น่าน้อยใจถ้าไม่พูดถึงคาบิวนะ
อ๋อ
ชัยกรแซ่อ๋องของเดชซิกเกอร์
ครับเดชซิกเกอร์ตอนนี้
เพราะว่าอะไรว่าตัวเขาใหญ่
ครับ
แต่ว่าเขาไม่ต้องถ่วงน้ำหนักนะแต่สองคนนี้ถ่วงน้ำหนัก
ฮะ
นะ
ชัยกรแซ่อ่องตอนนี้อยู่อันดับ8นะครับ มาจากภูเก็ต
อยู่อันดับที่ 8เอารองแชมป์พอนะฮะและอันดับที่3ตอนนี้เป็นเสือเขียนมีเดชที่4เป็นนรักศรีสุวรรณที่5วัชวิทย์ไม้ดพันธ์น้องลมนะครับและที่6ของสรันวัฒน์ศิลาวรรณรัตน์นะครับที่7เสือเขียนมีเดชที่8ชัยกรแซ่อ๋องที่9
ดูนะครับว่า ศักดิ์ชัยคงดวงดีนั้นขี่แบบประคองประคองด้วยนะครับมา turn 13 ทางตรงนะครับแต่ชินอินทภัยนั้นขี่แบบสบายเลยนะครับสบายสบาย
ฮะ โอ้โห การขับขี่ของน้องทั้งสองคนนี้นี่ค่อนข้างดูเดือดนะครับเรามาดูกันนะครับณขณะนี้ เอาละครับ มาถึงตรงจุดนี้ครับ
โอ้โห
เหมือนหอยเชลจะไม่ยอมนะครับ
ครับ
เหมือนหอยเชลจะเอาอยู่เหมือนกัน เอาไหมเนี่ยแบบเนี้ย
ดูแล้วก็เอาอยู่นะครับแต่ต้องดูนะครับว่าพลังเครื่องยนต์นั้นนะครับ อาจารย์สนองนั้นว่าอย่างไรนะฮะ คุณพ่อของเขาก็เป็นช่างเครื่องนะครับโอคงดวงดี
เมื่อวานนี้ก็ทั้งคืนเหมือนกัน
ไม่หลับ
ผ่าเครื่อง เปลี่ยนก้าน
<laughs> อ๋อ
อันนี้อาการไม่ค่อยจะนอนนะพวกนี้
ห่วงลูกชายนะครับ
ไม่ได้ฮะรอบนี้ต้องเอาให้รอดนะ
ส่วนอาจอยก็วิ่งขึ้นวิ่งลงจนผมปวดหัวไปหมดแล้ว
ที่ศุลกากรใช่ไหม
ฮะ
<laughs>
<laughs> ก็จะได้ไปโปรตุเกส
โปรตุเกสนะฮะ
ครับดีใจด้วยนะครับ
ยามาฮ่าบูคูเอเชียนะครับโดนจิ้มมาแล้ว
อันดับ หนึ่งนะครับหมายเลข13ครับเตชินอินทภัยอันดับ2หมายเลข54ศักดิ์ชัยคงดีอันดับ3หมายเลข59เสือเขียนมีแดดอันดับ4หมายเลข95นรักศรีสุวรรณ
59
ฮะ
59
95ครับและอันดับ5หมายเลข96ครับวชิรวิทย์ไม้ดัดพันนะครับ
59 95 95นรักศรีสุวรรณ59นะ
ครับเสือเขียนนี้ได้แชมป์แล้ว
โอ้โหหมอบมาสุดตรงเลยฮะน้องไบร์ท
turn 13
หมอบจริงๆนะหมอบจนตัวรีบเลยนะ
โหน้องไบร์ทนะฮะ
เหมือนจะรู้นะไม่ให้เชลดูดนะเอาอีก
มา
เหมือนจะรู้ไม่ให้เชลดูดเลยนะ
ลุงพลมาแล้วลุงพล
มาแล้วเหรอ
รปภ.มาแล้ว
เหรอ แซวไหมแซวไหม
ลุงพล ไม่มีแซวกำลังนั่งนิ่งอยู่ชมอยู่
กำลังพิมพ์อยู่กำลังพิมพ์อยู่
กำลัง เก่งอยู่เก่ง
อ๋อลุงพลป้าแตน
เฮ้ยไม่ใช่
ใช่
ลุงพลป้าแตนเหมือนกันเหรอ
แตม <laughs> เมียเขาชื่อแตม
เหรอ
จริงป้าแตมไม่ใช่ป้าแตน
นี่ เจ้าของสมเด็จ100 ล้านมาอีกแล้ว
ใครอ่ะ
นี่ไงนะยาบางพัด
มาแล้วเหรอ
มาแล้ว
ไม่ยอมมาสนามเลย
พระสมเด็จแก10 กว่าล้านอ่ะ
ทำไมแพงขนาดนั้นน่ะ
องค์ 10 กว่าล้านฮะ
เดินเล่ไป10 ล้าน
เดินปล่อยล้านแรกถึงล้านที่10ครับพระปลอมฮะ
<laughs>
10 กว่าล้านนะครับแม่นยาบางพัดเขารู้คอกันอยู่
อ๋อ
นยาเขาบอกรู้คออยู่ กะแล้วว่าแกต้องพูดอย่างนี้แน่นอน
เอา ครับก็ตอนนี้ก็ยังบี้กันอยู่นะดูหอยเชลก็ไม่ได้ยอมนะ
ครับ
ไม่ยอมนะครับ ถึงแม้ว่าจะบอกว่าที่สองจะเงินรางวัลจะสูงนะกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ นะ ยอมที่จะเสียดายนะกับตำแหน่งหนึ่งนี่ก็แม่ยอมสู้สุดใจ
ครับ
สู้สุดใจจริงๆหอยเชล
นายาหัวเราะฮ่าฮ่าฮ่าถ้าเล่าถึงหอยเชลล์แล้วเนี่ยเขามาสนามเนี่ยท่านผู้ชมเชื่อไหมว่าเขาไม่มีเงินไปนอนโรงแรมนะก็นอนที่สนามนะ
เหรอ
คุณนงชัยเนี่ยต้องซื้อข้าวมาให้ทานกันอ่ะ
เหรอ โอ้โห
ก็เอ็นดูเด็กคนนี้ตั้งแต่5 ขวบแล้ว
ใช่ไหม
เป็นความน่ารักแล้วก็เป็นความมุ่งมั่นของเจ้าหอยเชลล์นะครับหมายเลข54
เขารู้ค่าของเงินเปล่า
รู้ค่าของตัง
ไปพักโรงแรมแล้วมันแพงหรือเปล่า
ฮะ อาบน้ำก็อาบน้ำที่สนามไทยแลนด์นี่แหละ พักก็พักที่สนามไทยแลนด์นี่แหละยุงบอกยั่นเขาบอกยุงไม่ต้องกลัวเขาบอกกัดก็กัดไป
โอ้ยที่สุรินทร์เนี่ยตัวกระช้าง
เหรอ
ไม่ใช่ยุงนะช้างตัวเบ้อเร่อเขายังไม่กลัวเลย
โอ้
เรามาดูนะตอนนี้ตำแหน่งที่3เสือเขียนตำแหน่งที่4นรักที่5วัชรวิทย์ที่6ชัยกรที่8สรันวัฒน์ที่8เสือคิดนะครับที่9พัชระที่10ปองคุณ11พีมะ12จิรกรวันนี้น้องซานต้าไม่ขึ้นมาหัวแถวแฮะ
ชัยกรแซ่อ๋องจากภูเก็ตหมายเลข29นะครับมาแล้วครับขึ้นมาอยู่อันดับที่6แล้ว
แต่ปกติซานต้านี่ขึ้นมา1 ใน 5นะเมื่อวานเนี่ย
แต่ซันต้าเขาเหมือนกับวันนี้มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ ปล่อยให้บี้กันอยู่2คันนะครับระหว่างหอยเชลกับน้องไบร์ท
ถ้าไปราชบุรีอำเภอบ้านโป่งนี่อย่าไปหานะช่างแมนวัดคิดเนี่ยไม่ธรรมดา
นี่ถ้าจะคิดไปแล้วบอกของอันนี้ของดีฮอนด้ากับของดียามาฮ่านะ
ของดีทั้งคู่ครับ เป็นยุวชนเยาวชนแล้วก็เป็นรุ่นราวคราวเดียวกันด้วย เดี๋ยวเวลาเขาเลิกแข่งแล้วก็กอดคอ คุยกันเพื่อนกันนะครับแต่เกมการแข่งขันนั้นถือว่าเราต้องสู้กัน เป็นกีฬานะครับเป็นกีฬา
เป็นแถวเมื่อสักครู่นี้นะตำแหน่ง5 6 7 8 9 10นะครับ เนี่ย5 6 7 8 9 10นะโดยตำแหน่งที่5วัชวิทย์มาดับพันธ์นะครับตำแหน่งที่6ชัยกร
นี่ ป๋าเจ๋งกบินบุรีฟังเราบรรยายเสร็จแล้วเขาบอกว่าปีหน้าว่ากันหอยเชลล์
อันแน
นี่ถือว่าเป็น่ผู้ใหญ่ใจดีอีกหนึ่งท่าน
อ้าว งั้นปรบมือ ฮะเราเคยสนับสนุนหอยเชลมาแล้ว
ป๋าเจ๋งก็เห็นอยู่นะ ครับเขาตั้งแต่ 5 ขวบแล้วนะครับ
ซื้อ รถเป็นคันเลย
น่ารักครับ
นะ
เราบรรยายไปด้วยเนี่ยบางทีเราก็มีความรู้สึกว่าสงสารเด็กคนนี้ด้วยนะครับ
ต้องขอบคุณ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะฮะ
ป๋าเจ๋งนะฮะป๋าเจ๋งแล้วก็ขอบคุณนะในส่วนของอาจารย์ตัวหรือว่าเฮียตัวด้วย
เฮียตัวจอมพระนะครับ
นะครับ นะครับ ก็สนับสนุนมาจนถึงทุกวันนี้แหละ
เรามาดูชยากรแซ่อ่องครับตอนนี้ไล่มาอันดับ8ขึ้นมาอยู่อันดับ6แล้ว
เพราะว่าที่5 6นี่อยู่ข้างหน้าครับสังเกตง่ายเลยชยากรเนี่ย
ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดา
ดูตัวก็รู้เลย
ครับ
ดูตัวรู้เลย
ฮะ
เนี่ยขึ้นมาเนี่ยตัวเขาเนี่ยชัดเจนเลยเพราะว่าอะไรว่า
ใหญ่
ใหญ่
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่
สูงยาวเข่าดี
ว่า รถไก่เขาดีนะตัวใหญ่ได้รถวิ่งนะ
ไก่สารแดง แต่รุ่นนี้ไก่สารแดงไม่เครียดฮะ
ฮะ
ไม่ต้องสวดมนต์ครับ แต่คนที่จะต้องสวดมนต์คืออาจารย์สนองไซเคิลเลสนะฮะ
<laughs>
เก่งไปหมดแล้วนะครับ
โอ้โหขณะนี้ท่านผู้ชมกำลังชมการแข่งขันนะครับในรุ่น Production 150 U16 และ U14 นะครับของการแข่งขัน FMSCT Thailand Road Racing 2024 ณ สนามแข่งรถไทยแลนด์เซอร์กิตชีวิตนักแข่งเริ่มต้นที่นี่ครับ
โอ้โหมีสะบัดครับหมายเมื่อสักครู่นี้นะครับ แต่ชินนินภัยนั้นรถสะบัดนิดนึงนะครับเข้าแรงไปนิดนึง
เอาละครับมาตอนนี้ก็ถึงรอบที่ 7 แล้วนะครับรอบที่ 7 แล้วแข่งกันเพียง 10 รอบสนามนะครับอันนี้คือรอบที่
ครับ
8 นะครับ ที่วิ่งอยู่ในขณะนี้คือรอบที่ 8 นะครับครบ 7 รอบไปแล้วนะวิ่งอยู่รอบที่ 8
แต่ชินินภัยนั้นเป็นเด็กกรุงเทพนะครับเป็นยุวชนที่ใฝ่ดีนะคนนี้นะครับมีความมุ่งมั่นแล้วก็มีความตั้งใจ
แน่นอน
เขาเรียกว่ารู้จักการฝึกฝนฝึกซ้อม
กว่าจะขี่มาได้ขนาดนี้เนี่ยหญ้าไทยแลนด์เซอร์กิตนี่เตียนโล่งเลยนะ
เพราะว่าอะไรฮะ
เพราะว่าแม่ดึงจนหมดเลย
อ๋อคุณแม่ที่ชอบดึงหญ้าอาที่ออก TikTok นะฮะ
ใช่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 
<laughs> คุณแม่ก็น่ารักครับคุณแม่ก็น่ารัก
เครียด
เครียดนะฮะ
เวลาลูกขี่อยู่นี่ดึงหญ้าไทยแลนด์เซอร์กิตดูดิ
มีหน้าข้างๆที่เราภาคนี่ไม่มีหญ้าเลยเพราะว่าคุณแม่ของเตชินนินภัยมาถอนไปหมดแล้ว
แถวนี้เตียนหมดเลย ไม่มีหญ้า <laughs>
<laughs>
เอาแล้วครับ ก็ ครบรอบมาตรงจุดนี้ครับ เตชินนินภัยเอาละตีคู่ขึ้นมาแล้ว รอบที่ 8 ตีคู่แล้วได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้ครับ เตชินนินภัยนั้นนะครับเข้าลึกกว่านะครับภาษารถเขาเรียกว่าเข้าลึกกว่านะฮะ คนตามนี้จะยกลึกตามหรือเปล่าก็ต้องดูด้วยที่พลังของเครื่องยนต์ด้วยนะครับ
ดูนะฮะ
แล้วท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะคุณรู้จักสิรินันท์ปิ่มไหมคุณปิ่มอ่ะ
ผอ
พอ
ดูอยู่เปล่าไม่รู้
ดูอยู่แวบๆคงจะเปลี่ยนไปแล้วล่ะ
เหรอ
เขาคงรำคาญเราสองคน
เมื่อวานผอ.ก็เสิร์ฟน้ำตุ๊ตู่นอนอยู่ก็เสิร์ฟน้ำ
เหรอ แล้วคุณไปทำอะไรเขาหรือเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ย
คุณก็พูด
<laughs> ไม่ได้นะผมหึงนะ
<laughs>
<laughs> เอาละครับเริ่มทิ้งระยะแล้วนะครับ
รอบที่9
เรามาดูครับอันดับหนึ่งไม่ใช่แล้วครับอันดับหนึ่งเป็นของ
เตชินนินภัยครับ
เตชินินภัยนะครับตอนนี้ที่
เมื่อกี้ที่ศักดิ์ชัยเนี่ยขึ้นหน้ามาน้อยหนึ่ง
หน้ามอนิเตอร์นะฮะยังเปลี่ยนไปนะครับเมื่อสักครู่นี้
มอนิเตอร์ยังเป็นศักดิ์ชัยในแป๊บเดียวแป๊บเดียวเพราะว่ามาผ่านตรงเซ็นเซอร์ของทรานสปอนเดอร์พอดี
ยัง แป๊บเดียวนะแป๊บเดียว ครับ
นะแล้วก็ในโค้งแรกก็เอาคืนเลยนะ
เหลือเขียนมีเดชยังอยู่อันดับที่3นะครับ อันดับที่4หมายเลข95ครับนรักศรีสุวรรณและอันดับที่5
กราฟิกที่โชว์ด้านหน้าจอนะครับเป็นการผ่านทรานสปอนเดอร์นะครับก็เลยโชว์อยู่ตรงนั้นไม่เป็นไรเอาออกไปแล้วนะครับ
วัชรวิทย์ไม้ดัดพันธ์นะครับ ครับ
เอาแล้วครับรอบ final รอบสุดท้าย เพราะว่า9 รอบแล้วล่ะ ดูรอบสุดท้าย เรามาดูครับรอบสุดท้ายหอยเชลกับน้องไบร์ทเตชินภัยศักดิ์ชัยคงดวงดีครับ เรามาดูครับ
เด็กกรุงเทพกับเด็กสุรินทร์ครับ
เดี๋ยวเอาช้างเหยียบเลยไหม
เฮ้ย
ไม่ใช่ไปขับช้างเหยียบมาจากสุรินทร์
<laughs> อ๋อ
เอาแล้วครับ
โอ้โหดู
เริ่มออกสเต็ปแล้วครับน้องไบร์ทครับ
เริ่มแล้วนะฮะน้องไบค์ขี่ดีมากนะฮะปิดลายของตัวเองได้ทุกรอบเลยนะครับ
หอยเชลตามจี้ติดมาตลอดครับเรามาดูนะครับตอนนี้ มาถึงจุดนี้ครับเมื่อกี้แหย่ให้รู้ว่าก็สามารถขึ้นได้เอาแล้วครับขึ้นมาแล้ว
ขึ้นมาแล้วด้วยนะครับโอ้
หอยเชลขึ้นมาแล้วเรียบร้อยครับขึ้นมาที่หนึ่งครับ
น้องไบร์ทนั้นเปิดลายให้หรือเปล่า
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
มีความรักเพื่อนหรือเปล่าจะให้หอยเชลล์ได้ที่หนึ่งหรือเปล่า
อยากจะแจกตังค์เพื่อนหรือเปล่า
อยากจะให้โบนัสเพื่อนคนนี้หรือไม่
เอ๊ะดูหน้าเหมือนเฮียชิงอย่าหน้าเครียดๆเปล่า
เฮ้ยเฮียชิงรักเด็กคนนี้
อ๋อเหรอ
แต่บอลไม่ค่อยรักกันเลยบอล
เหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
เอา
ไม่แน่ครับไม่แน่
ไม่ว่ากันครับเพราะว่าไหนๆน้องแชมป์น้องไบร์ทก็ได้แชมป์อยู่แล้ว
ครับ
นะแต่ว่า
แชมป์ประจำสนามขอแล้วกัน
ขอตังค์แล้วกัน
ขอตั้งให้กับสุรินทร์แล้วกัน
นั่งรถไฟมันเดี๋ยวนี้รถไฟมันขึ้นราคา
บอลเขาไม่อย่างนั้นนะฮะ
นั่นดูดีๆดูดีๆช่วยกันดูช่วยกันดู
นั่น น้องไบร์ทก็ยกให้แล้วน้องไบร์ทยกให้แล้วนะไม่บวกแล้ว
เอา 13 ได้ไม่ได้ครับ
13นะครับนั่งแล้วไม่บวกครับน้องไบร์ทเอาแล้วครับ
น้องไบร์ทจะบวกไม่บวกครับ
บวกไม่บวกครับ
มาถึงจุดนี้ครับ มาถึงจุดนี้ครับหอยเชลล์เข้าก่อนครับ ศักดิ์ชัยคงดวงดีโอ้โห
โอ้ยินดีด้วยครับยินดีด้วยนะครับ
ดีด้วย
โอ้โห
น้ำตาจะไหล
น้ำตาป้าจอยไหลภาคเลยนะฮะ
จับมือบอลสุโขทัยหน่อยดิ จับมือหน่อย
เด็กสร้างของลุงตู่กับป้าจอยเขา
นะ แล้วก็เข้ามาด้วยที่3เสือเขียนมิเดชนะครับ
โอ้
แล้วก็ที่
ชยากรมาที่5
4นรักศรีสุวรรณแล้วก็คาบิวนะครับเข้ามาที่5ชัยกรแซ่อ๋องครับแล้วก็ที่6พัชระลิมมรุนโอ้โหโนวามาทีครับที่7วัชชีวิตไม้ดอดพันที่8ปองคุณเอี่ยมน้อยที่9เสือคิดมีเดชที่10สารวัตรจิราวรรณรัตน์11นะครับปีมาพัฒนาอาลีจิรกรสุขุมอันดับ12ครับนี่นะสำหรับแจมน้องไบเตชินอินภัยจากอีท
อ๋อ
NJT นะครับสวมเสื้อให้น้องไบนะฮะเรามีภาพนะฮะในการฉลองแชมป์นะฮะ
คุณแม่ไหม ใช่คุณแม่เปล่า
ไม่ใช่อันนี้ผู้จัดการทีมนะลูกสาวเฮียชิง
อ๋อคนนี้เองนะ
นี่ ฮะ ก็ตรงนี้นะครับเป็นภาพตรงนี้เดี๋ยวเราดูภาพกันตรงนี้นะครับเดี๋ยวกล้องเราจะตัดไปผู้ทำรายการนะครับดูภาพไปก่อนแล้วก็อยู่ที่ทางพีพัฒน์มีเดียครับจะตัดภาพหรือไม่ตัดภาพนะครับขอบคุณครับ
ครับ
กลับมาที่สนามแข่งรถไทยแลนด์เซกิตนะครับกับการแข่งขัน FMSCT Thailand Road Racing 2024 เก็บคะแนนชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับซึ่งตอนนี้นั้นก็ต้องบอกว่าในส่วนของนักแข่งนั้นก็พร้อมบนเวทีนะฮะกับ Production 150 U16 นะครับตอนนี้เราก็ให้ท่านผู้เกียรตินะครับได้ขึ้นในเกียรติมอบรางวัลนะครับเรียนเชิญนะครับในส่วนของ ยางรถจักรยานยนต์พิลารี่นะฮะ ได้ให้เกียรติมอบรางวัลนะครับ ตัวแทนของพิลารี่นะครับขอเรียนเชิญนะฮะในส่วนของคุณจุธารัตน์อินทรปัตนะครับตอนนี้ก็พร้อมด้านบนเวทีเรียบร้อยนะครับขอเรียนเชิญนะฮะจากบริษัทคอมโมโตนะครับตำแหน่งที่5นะครับเป็นของชัยกรแซ่อ๋องครับดูตัวนะฮะ สมบูรณ์จริงๆนะฮะจากยามาฮ่าโบชิพาวเวอร์การ์ด IRC DD สิทธิผลสมาร์ทสปอร์ตจูนบอสโปรเจกต์ FINP Racing Team นะครับ ส่วนตำแหน่งที่4นะครับ เป็นของหมายเลข 95 ฮะนลักษณ์ศรีสุวรรณนะนักบิดจากกรุงเทพอายุ 12 ปีเท่านั้นนะครับเงินรางวัลกองทุนนะ 3,000 บาทและ 4,000 บาทนะครับที่ 5 และก็ที่ 4 นะครับกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติส่วนตำแหน่งที่ 3 นะครับเป็นของหมายเลข 59 เสือเขียนมีเดชนะฮะ East NJT PTT Lubricant Racing Team นะครับเงินรางวัลกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติอีก 5,000 บาทพร้อมน้ำมันเครื่องอิเดมิสึด้วยนะฮะแล้วรู้สึกว่าจะเป็นแชมป์ในรุ่น 14 ปีด้วยนะฮะสำหรับเสือเขียนมีเดชตรงนี้นะครับใส่เสื้อแชมป์ตรงนี้แล้วก็ตำแหน่งรองชนะเลิศนะครับสำหรับเตชินอินภัย แล้วก็เป็นแชมป์ในรุ่นด้วยนะครับเงินรางวัลกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ 6,000 บาทพร้อมน้ำมันเครื่องอิดิมิสึครับจากทีม East NJT PTT Lubricant Racing Team ครับและวันนี้หอยเชลก็โชว์ศักยภาพความสามารถนะครับสำหรับ ศักดิ์ชัยคงดวงดี จาก Yamaha CDD Smart Sport สนองไซเคิลเรสสุรินทร์ครับรับเงินรางวัลกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ 8,000 บาทพร้อมน้ำมันเครื่องอิเดมิสึครับปรบมือ นะพร้อมเงินรางวัลกองทุนนะฮะทั้งหมดทั้งมวลทั้งสิ้นตรงนี้นะฮะคุณไก่ยกขึ้นสูงนิดนึงขยับมาอีกนิดนึงขยับมา ทั้งสิ้นนะฮะ10 รางวัลด้วยกันนะครับตรงนี้นะครับของกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติการกีฬาประเทศไทยนะครับขอบพระคุณคุณจุฑารัตน์ อินทรปัตย์นะครับจากผลิตภัณฑ์ยางพิลาลี่นะครับให้เกียรติมอบรางวัลตรงนี้นะครับปรบมือให้กับนักแข่งและยินดีกับแชมป์ทุกคนด้วยครับ ตัดภาพมาในรุ่น Production 150 U14 นะครับมี2อันดับด้วยกันนะครับซึ่งเขานะในสนามนี้ก็ไปลงในรุ่น 16 นะครับต้องเรียนเชิญคุณจุฑารัตน์อินทรปัตย์นะครับจากผลิตภัณฑ์ยางพิลาลี่นะฮะจากบริษัทคอมโมโตให้เกียรติมอบอีกรุ่นหนึ่งนะครับ โดยรองชนะเป็นของสลาวัตรจิลาวรรณรัตน์ครับจากทีมสมาร์ทสปอร์ตสิทธิผล RC DD API SKS กิติเลสซิ่งทีมนครสวรรค์นะครับน้ำมันเครื่องอีเดมสื่อมอบให้ด้วยและตำแหน่งชนะเลิศนะครับเป็นของพัชระลิ่มมลุนนะครับน้องโนวาจากพัทลุงนะครับ ก็ได้ตรงนี้ไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับแม่ดีใจด้วยฮะน้ำมันเครื่องอีเดมิสึนะครับขอบคุณคุณจุธารัตน์อินทรปัตย์นะฮะจากผลิตภัณฑ์ยางพิลารี่ฮะบริษัทคอมโมโตจำกัดครับขอบพระคุณอีกครั้งครับ